เห็นแล้วนะ วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ 17 กุมภาพันธ์พฤหัสที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วิชาสังคมป .2 วิชาสังคมป .2 นะครับ เรื่องดวงดาวนะครับ เกี่ยวเรื่องดวงดาวเฉยเลยนะมาครูจะให้ดูไฟล์นี้นะครับนี่ ก่อนอื่น เดี๋ยวก่อนครูมีไฟล์นี้ให้เรียนดูเดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่รู้นักเรียนจะกดดูได้ไหมนะ ไม่รู้ว่านักเรียนจะกดดูได้ไหมนะครับนะ เดี๋ยวครูจะส่งเป็นมันเป็นไฟล์ที่แบบว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนชุดข้อมูลนะครับ เป็นก้อนข้อมูลอยู่นะ นักเรียนสามารถกดดูเล่นได้นะครับนะเดี๋ยวครูส่งให้ดูนักเรียนดูก่อนนะครับ แต่นักเรียนที่อยู่บนคอมใช้คอมพิวเตอร์นะลูกจะดูได้นะ แต่ถ้าเกิด อุ๊ยไม่ได้นักเรียนไม่ได้นักเรียนดูไม่ได้ นักเรียนดูไม่ได้ครับ ไฟล์นี้นักเรียนดูไม่ได้นะครับโทษทีนะครับอ่ะ จากนั้นนักเรียนต้องดูบนจอนะเดี๋ยวแชร์หน้าจอนะครับ ไฟล์นี้คงส่งไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ เพราะว่าไฟล์นี้มันส่งเป็นก้อนไม่ได้ครับนักเรียนมันอยู่เป็นมันต้องรันบนเครื่องอ่ะ เดี๋ยวครูทำไง จริง ๆครูต้อง ถ้าอย่างเงี้ยต้องกดให้โหลดนะไม่เป็นไรเราดูบนนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะครับแชร์หน้าจอเดี๋ยว นะครับ อุ้ยมันดังใช่ไหมเสียงมันดังก็คือไอเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดวงดาวนักเรียนสามารถ เดี๋ยวครูต้องปิดไงปิดเสียงก่อนนะ เสียงมันดังนะครับ เป็นอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวสอนเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนักเรียนสามารถกดเข้ามาดูกี่ครั้งก็ได้นะครับเป็นชุดข้อมูลเหมือนเป็นอะไรเป็นแพลตฟอร์มโปรแกรมอ่ะนักเรียนจะจิ้มดูดาวดวงไหนก็ได้นะเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยดูหน้าจอนะนี่นะครับ เนี่ยปิดเสียงได้แล้วรู้แล้ว อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนะครับดูนะกด เนี่ยนะครับ ดูเห็นไหม นะครับ นี่นักเรียนสามารถเลือกได้นะครับเห็นนะนักเรียนจะกดดูเรื่องอะไรระบบสุริยะจักรวาลนะครับดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนนะครับเนี่ยนักเรียนกดดูได้เลยนะครับจะกดดูดาวเคราะห์มันก็มาได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยกดดูดาวเคราะห์ได้นะครับ เนี่ยถ้ากดย้อนกลับไปใหม่ก็อะไร เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับจะเอาดาวดวงไหนกดได้เลยดาวศุกร์เห็นไหมดาวศุกร์ก็กดได้นะครับดาวศุกร์นะครับ นะอย่างนี้นะครับเนี่ยดาวจะดูดาวเสาร์ก็กดดาวเสาร์ได้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนักเรียนเราจะลองดูทีละดวงนะให้นักเรียนดูนักเรียน ปกตินักเรียนมองมันชัดหรือเปล่าครับเราดูนะ ได้ยินนะครับยังอยู่นะนักเรียนอยู่นะครับดูเนี่ยเห็นไหม นักเรียนมองเห็นไม่ชัดใช่ไหม ไม่ชัดเหรอไม่ชัดงั้นต้องไว้ก่อนละนะครับเนี่ยอย่างเช่น ระบบสุริยะจักรวาลไม่ชัดคือนักเรียนมองตัวอักษรไม่เห็นเลยใช่ไหมครับไม่เห็นเลยใช่ไหม ใช่เปล่า ไม่ชัดเลยใช่ไหมเนี่ยครับอันคร่าวๆฟังนะครับฟังอันนี้ที่บอกว่าระบบสุริยะจักรวาลนะครับฟังก็ได้นะครับระบบสุริยะจักรวาล ระบบสุริยะจักรวาลนะครับ Solar System นะครับประกอบด้วยดวงอาทิตย์เนี่ยคือเป็นจุดศูนย์กลางอยู่แล้วนะดวงอาทิตย์แล้วมีวัตถุอื่นๆนะครับนะอย่างเช่นอะไรดาวเคราะห์ต่างๆใช่ไหมดาวเคราะห์อย่างน้อย8ดวงแล้วก็มีดวงจันทร์บริวารที่พบแล้วนะครับตั้ง166ดวงเนี่ยดวงจันทร์ที่อยู่รอบๆดาวต่างๆครับอย่างเช่นดาวพฤหัสก็มีดวงจันทร์ดาวจูปิเตอร์ก็มีดวงจันทร์ใช่ไหมโลกเราก็มี1ดวงใช่ไหมนะครับดาวต่างๆที่มีดวงจันทร์ล้อมรอบนะครับดวงจันทร์ของแต่ละดาวเลยนะที่เป็นดาวเคราะห์ต่างๆที่หมุนรอบดาวแต่ดวงนะครับก็นับเป็นดวงจันทร์หรือเป็นดาวบริวารนะครับ ดวงจันทร์บริวารที่พบแล้ว166ดวงนะครับอันนี้ข้อมูลเก่านะ แล้วก็มีดาวเคราะห์แคระนะครับดาวเคราะห์แคระอย่างเช่นดาวพลูโตเนี่ยเมื่อก่อนเขาเคยเป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมแต่พอคนส่งยานไปสำรวจแล้วอ้าวเจ้าดาวพลูโต เจ้าดาวพลูโตเจ้าขนาดเล็กมากนะครับแล้ววงโคจรของดาวพลูโตไม่สม่ำเสมอใช่ไหมอย่างนั้นลดสถานะดาวพลูโตเป็นแค่ดาวเคราะห์แคระนะครับก็คือดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กนะแคระแปลว่าแกนๆเล็กๆใช่ไหมก็เลยเป็นดาวเคราะห์แคระแล้วให้เป็น3ดวงเลยนะเพราะตรงใกล้ๆดาวพลูโตนะมันมีดาวอีก2ดวงนะครับหมุนเหมือนเต้นระบำกันนะครับเดี๋ยวว่างๆจะให้ดูนะมันหมุนเต้นระบำกันนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยนะครับส่วนดาวพลูโตก็หมุนของเขาไปเรื่อยๆนะครับแต่ดาวพลูโตมันไม่กลมนะครับผมมันไม่กลมเท่าไหร่นะมันจะเบี้ยวๆด้วยแหละนะครับ นะครับเราจะให้เห็นนะนี่ครับอย่างเงี้ย นะครับระบบสุริยะจักรวาลนะครับ เราไม่เรียกจักรวาลนะระบบสุริยะนะครับไม่จักรวาลทั้งหมดนะเพราะจักรวาล มันจะมีนะครับจักรวาลมันกว้างใหญ่มากนะครับระบบสุริยะคือ1ระบบในจักรวาลแค่นั้นนะครับอย่างเช่นดวงที่เป็นศูนย์กลางมีพุธศุกร์โลกอะไรเนี่ยหมุนรอบเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่า1ระบบเท่านั้นเองนะ1ระบบเองนะครับ1ระบบแต่ในจักรวาลเนี่ยมันมีเป็นแสนเป็นแสนล้านระบบเลยนะนักเรียนมันเยอะมากนะครับนะ นี่นะครับจักรวาลและอวกาศนะครับคือพื้นที่อยู่นอกโลกนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับหรือมีขอบเขตสิ้นสุดตรงไหนนะครับ ส่วนดาวเคราะห์นะครับฟังดาวเคราะห์คือดาวที่ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับจึงมองเห็นดาวเคราะห์แต่ละดวงมีสีต่างๆกันเช่นดาวเคราะห์โลกเมื่อมองมาจากโลกก็เห็นโลกเราเป็นสีฟ้านะครับเห็นโลกเราเป็นสีฟ้านะ มองจากโลกเห็นโลกเราเป็นสีฟ้าเลยพอเห็นนะครับนะ ส่วนดาวฤกษ์จำไว้ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเช่นดวงอาทิตย์นะครับง่ายสุดคือนึกเลยดวงอาทิตย์นะครับ มีแสงสว่างในตัวเองคือดวงอาทิตย์นะครับนะดาวฤกษ์นะครับรอฤกษ์เนี่ยฤกษ์นะครับ ต่อมานี่ได้จำรูปนี้ได้ใช่ไหมนี่นะครับดวงอาทิตย์ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับนะ ดวงแรกคือพุธนะเล็กนิดเดียวนะพุธศุกร์โลกนะครับแล้วก็ดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับ นี่นะครับแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนนะครับแล้วก็มีพวกดาวเคราะห์เล็กๆต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็มีพวกดาวพลูโตนี่เล็กนิดเดียวนะดาวพลูโตแค่นี้เองนะครับแล้วก็ดาวบีอีลิสนะครับอีลิสอีลิกอีลิกอีลิกนะครับนี่นะครับมันจะอยู่ใกล้ๆดาวพลูโตนะครับแล้วก็ดาวเคราะห์แคระอีกดวงหนึ่งนะครับนะพลูโต1แล้วก็บวกอีก2นะครับนะ ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ส่องแสงและปล่อยความร้อนออกมานะครับแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไปที่ดาวเคราะห์เราจึงเห็นดาวแต่ดวงนะครับเห็นดาวแต่ดวงจึงเห็นสีของดาวเคราะห์นะครับอย่างเช่นตอนกลางคืนเรานักเรียนมองท้องฟ้า มองที่ดาว ประจำเมืองนะครับหรือเรียกว่าดาวประกาศดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์หรือดาวประจำเมืองนะมองเห็นเนี่ยมันจะออกสีส้มๆนะเหมือนกับดาวพฤหัสนะครับก็จะสีส้มเหมือนกันนะดาวเสาร์ก็ออกสีส้มนะ แต่ดาวยูเรนัสกับเนปจูนมันห่างมากจนแทบจะเล็กจนมองไม่เห็นนะครับแต่ที่พอเห็นได้อย่างนี้ดาวอังคารเห็นนะอังคาร เห็นนะครับ แล้วก็อะไรดาวศุกร์เห็นนะครับดาวแล้วก็ดาวพฤหัสเห็นดาวเสาร์เห็นจริงๆดาวพฤหัสกับเสาร์ที่เห็นเพราะมันขนาดใหญ่นะเลยเห็นนะถ้าเกิดเอาดาวพุธนะครับไปไว้ตรงดาวพฤหัสนะครับเราอาจจะมองเห็นมันเล็กมากนะจนแทบจะมองไม่เห็นเลยก็ได้นะแต่บังเอิญว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มันใหญ่นะครับเรามองจากโลกเราเลยเห็นนะ มาดาวเคราะห์ดวงที่1นับจากดาวพุธนะครับพุธศุกร์โลกนะครับโลกเราก็เลยเป็นดาวเคราะห์ดวงที่3นะพุธ1 2ศุกร์3โลก4ดาวอังคารนะครับนี่ นี่หน้าตาดาวพุธนักเรียนเห็นไหม นะครับดาวพุธ นะครับดาวพุธ ดาวพุธนี่โตกว่าดวงอาทิตย์โตกว่าดาวเคราะห์โตกว่าดวงจันทร์ของโลกเรานิดเดียวเองนะครับนะไม่มีน้ำไม่มีอากาศแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นดาวที่แห้งแล้งมากเพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับกลางวันก็ร้อนจัดกลางคืนก็เย็นจัดนะครับ นี่ต่อมาดาวศุกร์นะครับนี่ดาวศุกร์พื้นผิวดาวศุกร์เป็นอย่างนี้นะเห็นดาวศุกร์สีส้มๆนะครับพื้นผิวเป็นอย่างนี้นะครับภาพจำลองออกมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์จะร้อนมากนะครับดาวศุกร์ร้อนมากนะนี่480 องศาเซลเซียสนะครับไปอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าไปอยู่เลยก็จะหายใจไม่ออกโดนแรงอัดอากาศตายแน่นอนนะครับ ส่วนโลกเราเห็นไหมโลกเรานะครับตอนนี้โลกเราเป็นดาวที่นักเรียนยืนอยู่นะครับนี่นะครับเป็นดาวดวงเดียวที่ตอนนี้เรารู้ว่าเป็นมีสิ่งมีชีวิตนะครับนี่นะ โลกเรานะครับโลกเราคือดาวเคราะห์ดวงที่3นะครับ ดาวบริวารของโลกเราก็คือลายดวงจันทร์นะครับดาวบริวารคือดาวที่อยู่ภายใต้แรงดึงดูดของดาวดวงอื่นนะครับบริวารจะหมุนรอบดาวดวงนั้นนะครับอย่างบริวารของโลกเราคือดวงจันทร์ใช่ไหมดวงจันทร์ก็จะหมุนรอบโลกเราหมุนหมุนหมุนรอบโลกเรานะครับเหมือนเป็นลูกน้องเรานะครับส่วนโลกเราก็เป็นบริวารหรือเป็นลูกน้องของดวงอาทิตย์ใช่ไหมเราก็ต้องไปหมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับนะโลกและดวงจันทร์ก็ไปหมุนรอบดวงอาทิตย์ นี่นะครับ ดาวอังคารนะครับอันนี้ดาวอังคารนะครับดาวอังคารมานะดาวอังคารจะมีรอยบากนะครับ ครับอยู่อันนี้เรียนเลยครับต่อมาดาวอังคารเห็นไหมดูนะครับ เรียนต่อเลยครับเช็คอยู่ครับนักเรียนดาวอังคารนะครับดาวอังคารเห็นไหม เดี๋ยวครูจะพื้นผิวดาวอังคารเดี๋ยวครูจะ ต่อมาดาวพฤหัสนะครับดูผ่านๆก่อนนะครับนี่ ดาวพฤหัสนะครับนี่นะครับนี่ดาวตอนนี้ดาวพฤหัสนะครับดวงที่ใหญ่ที่สุดดาวพฤหัสนะครับนี่ ดาวพฤหัสเห็นไหมครับกาลิเลโอฟังนะครับกาลิเลโอเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกเป็นนักดาราศาสตร์นะครับกาลิเลโอ เคยได้ยินชื่อนี้ไหมกาลิเลโอเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ใช้กล้องส่องพบ ดวงจันทร์บริวารนะครับหรือบริวาร4ดวงของดาวดวงนี้นะครับนะจึงมีดาวดวงจันทร์ดวงหนึ่งจึงได้รับเกียรติว่าให้เป็นชื่อดวงจันทร์ชื่อกาลิเลโอนะครับเอาชื่อกาลิเลโอนะครับไปตั้งชื่อเป็นดวงจันทร์ที่อยู่รอบดาวพฤหัสหนึ่งดวงนะครับนะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่มากนะครับถ้าสมมติว่าดาวพฤหัสเป็นถุงหนึ่งใบนะครับเราสามารถเอาโลกเราเนี่ย นะไปใส่โลกเรานะ1,400ดวงนะครับเอาไปใส่ในดาวพฤหัสได้เลยนักเรียนคิดว่าใหญ่ไหม ใหญ่ไหมครับเรียนคิดว่าใหญ่ไหมดาวพฤหัสใหญ่ไหม สามารถเอาโลกเราไปใส่ในดาวพฤหัสได้1,400ดวงสมมติดาวพฤหัสเป็นกล่องหนึ่งใบหรือเป็นถุงกลมๆหนึ่งใบนะเอาโลกเราเนี่ย ไปใส่ได้1,400ดวงเลยนะ1,430ดวงเลยนะและอีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสนะครับหมุนเร็วมากนะครับ หมุนรอบตัวเนี่ยโลกเราเนี่ยอย่างโลกเราหมุนรอบตัวเองเนี่ยวันหนึ่งคือ24ชั่วโมงใช่ไหมนักเรียนตื่นนอนตื่นเช้ามานอนตื่นเช้ามานอนใช่ไหมตื่นนอนมาทำงานนอนใช่ไหมวันหนึ่งโลกเรามี24ชั่วโมงใช่ไหมตื่นเช้า12ชั่วโมงมาเรียนหนังสือกินข้าววิ่งเล่นใช่ไหมนอนหลับอีก12ชั่วโมง นะครับคือ1วันของโลกเรานะแต่ดาวพฤหัสนะครับมันใหญ่เริ่มเทิมใหญ่กว่าโลกเรา 1,400 เท่าอ่ะ 1,400 ดวงเนี่ยนะครับ 1,400 เนี่ยนะครับใหญ่เริ่มเทิมเลยแต่ดาวพฤหัสนะครับหมุนรอบตัวเอง1รอบใช้เวลา10ชั่วโมงเอง9ชั่วโมงครึ่งหรือถึง10ชั่วโมงเองนะเป็นไงเร็วไหม ถ้าวันหนึ่งมี10ชั่วโมงเรียนไปอยู่บนดาวพฤหัสนักเรียนไปอยู่บนดาวพฤหัสนะครับมีเวลา10ชั่วโมงเนี่ยนักเรียนทำอะไรทันไหมตื่นนอน นอน5ชั่วโมงแป๊บเดียวต้องตื่นละนักเรียนเอาจะอยู่ไหม อยู่ไหวไหมครับนักเรียนจะปรับร่างกายทันไหม วันหนึ่งมี10ชั่วโมงเอาไหมนักเรียนดีไหมดีไหมครับนักเรียนวันหนึ่งของเรียนมี10ชั่วโมงดีหรือไม่ดี นอน10ชั่วโมงก็หมดแล้วใช่ไหมเพราะสมมติทุกวันนี้นักเรียนนอน8ชั่วโมงอ่ะ นอน10ชั่วโมงไปเลยใช่ไหมเพราะดาวพฤหัสนะครับหมุนรอบตัวเอง1รอบเนี่ย1วันของดาวพฤหัสนะครับใช้เวลาแค่10ชั่วโมงเองนะครับแต่บนโลกเราใช้24ชั่วโมงใช่ไหมนักเรียนตื่นนอนมานอน8ชั่วโมงตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟัน2ชั่วโมงดูทีวีมาเรียนหนังสือนะใช่ไหมไปวิ่งเล่นนะครับคือ24ชั่วโมงนะครับแต่ดาวพฤหัสนะครับหมุนรอบตัวเองเนี่ยปูดครบ1รอบเนี่ยหมุนรอบตัวเอง1รอบเนี่ยหรือ1วันของเขาเนี่ยใช้10ชั่วโมงเองอ่ะนักเรียนมันเร็วใช่ไหมแค่นอนหลับไป5ชั่วโมงตื่นเช้ามาแปรงฟันยังไม่ทันเรียนหนังสือเลยหมดจะมืดอีกแล้วใช่ป่ะนะครับ นะ10ชั่วโมงเองนะครับ นะครับดาวใหญ่เริ่มเทิมนะครับแต่มันหมุนเร็วมากนะครับ1วันบนดาวพฤหัสสั้นมากเลยสั้นที่สุดของ นะครับ ผิดนะครับ ดาวเสาร์มีวงแหวนนะครับ ดาวเสาร์วงแหวนนะครับ ดาวเสาร์มีวงแหวนเป็นดาวเคราะห์ก๊าซนะครับดาวเคราะห์ก๊าซหรือแก๊สนะครับทั้งพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์เป็นแก๊สนะครับมันเลยเบานะมันเบาแล้วก็หมุนเร็วนะครับนะจริงๆดาวเสาร์นะถ้านับวงแหวนไปด้วยนะขนาดก็จะพอๆกับดาวพฤหัสเลยนะครับนะ ถ้านับตัววงแหวนไปด้วยนะครับดาวเสาร์จะมีขนาดพอๆกับดาวพฤหัสนะครับ ดาวเสาร์ก็นี่ดาวเสาร์นะครับความหนาแน่นแค่ 0.7 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรเองนะครับนะ อ๋อแล้วก็อะไรนะอ๋อ1ปีของดาวเสาร์นักเรียนที่กูจำนะ1ปีดาวเสาร์นะครับ1ปีของดาวเสาร์คือ30ปีของดาวโลกงงไหม ดาวเสาร์กว่าจะหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวอาทิตย์ครบ1รอบใช้เวลา30ปีนะครับ30ปีนะครับอยู่บนโลกเราเนี่ยแล้วอยู่บนโลก30ปีเนี่ยได้ต้องอยู่ตอนเนี้ยนะครับสมมุติตอนนี้เรียนป.2 10 ขวบใช่ไหมนักเรียนไปถึงอายุ40นะอีก30ปีไปเรียนอายุ40นะครับดาวเสาร์เพิ่งหมุนครบ1ปีเองนะ1ปีบนดาวเสาร์อ่ะนะครับ เนี่ย1ปีที่หมุนไปเนี่ย1ปีครบ1ปีของดาวเสาร์นะครับหมุน1รอบนะครับต้องเรียกว่า1รอบของดาวเสาร์สิ1รอบดาวเสาร์หมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบนะครับปุ๊บใช้เวลา30ปีนะครับถ้าจะเรียนอยู่บนโลกนะครับเวลาจะผ่านไปถึง30ปีแล้วนะแต่ของดาวเสาร์จริงๆนับแค่บอก1ปีดาวเสาร์เองนะ1รอบดาวเสาร์เองนะครับนะ แล้วก็ต่อมาก็พวก นี่ยูเรนัสแล้วก็ ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนนะครับนี่ เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะครับแป๊บนึง อันนี้คือพื้นผิวของดาว อังคารนะครับดาวอังคารคุณส่งในไลน์อีกรูปหนึ่งครับไม่รู้ชัดไหม อันนี้พื้นผิวดาวอังคารนะครับพื้นผิวดาวอังคารพื้นผิวดาวอังคารนะครับ นะครับเนี่ยพื้นผิวดาวอังคารนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันก็มีเนินเขามีอะไรเหมือนโลกเรานะครับนะแต่ส่วนใหญ่เป็นก้อนหินนะครับแรงๆไม่มีอะไรเลยนะ ดาวอังคารนะครับส่วน เอาส่วนดาวอะไรเนี่ยนะครับ ดาวพุธนี่ Mercury จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเรียนดูนะครับ เห็นไหม Mercury จะเป็นคล้ายๆสีออกเป็นทรายนะครับแห้งแล้งมากครับเห็นไหมนะครับแห้งแล้งนะครับนี่นะ Mercury นะครับส่วนวีนัสดูแล้วนะวีนัสวีนัสไปไหนอันนี้วีนัสนะครับ วีนัสนะครับวีนัสก็แดงๆเนี่ยแดงเป็นลาวาเลยครับวีนัสนะครับแล้วก็โลกนะครับโลกเรารู้จักนะ โลกเรารู้จักนะครับดาวอังคารแล้วก็จูปิเตอร์นะครับจูปิเตอร์แล้วก็ดาวเสาร์นะครับจูปิเตอร์นะครับนี่นะครับ อันนี้ Saturn ดาว Saturn ดาวอะไรนะครับ Saturn ดาวเสาร์นะครับเห็นไหม Saturn ดาวเสาร์นะ เห็นไหมดาวเสาร์มีดวงจันทร์เยอะแยะเลยครับมีดวงจันทร์ชื่ออะไรเช่น อะไรเนี่ย นี่เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยววงแหวนดาวเสาร์นะครับเป็นหลายหลายชั้นนะครับนะมันซ้อนกันหนานะครับนี่ อย่างน้อยก็เนี่ยนะครับ โอ้จิกนะครับ แล้วก็เท่านี้นะครับเท่านี้นะ ส่วนดาวพฤหัสนะครับจำได้นะ ดาวพฤหัสที่เรียกว่ายักษ์ตาเดียวนะครับยักษ์ตาเดียวนะครับเพราะมันมีดวงตาขนาดใหญ่เป็นนี่นะเป็นพายุแก๊สหมุนอยู่เนี่ยเป็นยักษ์ตาเดียวนะครับเห็นไหม คล้ายๆเป็นตาขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับดาวพฤหัสนะครับนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ เห็นไหมนักเรียนเห็นนะเดี๋ยวส่ง ใช่นั่นแหละครับเป็นลูกตานะครับแต่มีดวงตาขนาดใหญ่ ดวงตาหนึ่งแหละนะครับเขาเรียกว่ายักษ์ตาเดียวนะครับดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัส นะครับนี่ดาวพฤหัสนะครับ จูปิเตอร์นะครับจูปิเตอร์นะครับนะ ส่วนนี้นะครับเห็นไหมนี่อย่าลืมครับเรื่องวงโคจรนะ Mercury ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะ Mercury ต่อมาวีนัสนะครับแล้วก็ Earth นะครับ Earth คือโลกนะครับแล้วก็มาจริงโลกมา ดวงดาวอังคารนี่เล็กกว่าโลกนะแล้วก็ Saturn นะครับ Saturn คือดาว เอ้ยต้องอะไรก่อนจูปิเตอร์ก่อนสิจูปิเตอร์ก่อนนะแล้วก็ดาวเสาร์นะครับ จูปิเตอร์พฤหัส Saturn ดาวเสาร์แล้วก็ เนปจูนแล้วก็ยูเรนัสก่อนยูเรนัสก่อนนะแล้วก็เนปจูนนะครับส่วนพลูโตไกลสุดนะครับ นะ แล้วเรียบร้อยนะ วันนั้นครูมีอะไรครูลืมให้ดูเลย หมดนะครับของเรื่องดาวนะ มันมีอันนี้นะครับ เราอยู่ตรงไหนของจักรวาลนะครับนี่เราอยู่ตรงไหน นี่ กาแล็กซี่ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับทางช้างเผือกของเราเป็นแบบนี้นะนักเรียน ได้ดูนะเนี่ยเขาเรียกเนี่ยทางช้างเผือกที่บอกว่า เพลงเมื่อก่อนใช่ไหมเพลงที่บอกว่าวิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือกนะโกโบริสมัยก่อนนะอังสุมารินกับโกโบรินะครับโกโบริตาย นะครับก็มีเพลงนะครับเรื่องคู่กรรมนะครับเนี่ยวิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือกนักเรียนจะอยู่ตรงไหนอะมันไกลนะหากันไม่เจอนะนักเรียนเป็นวิญญาณไปรอหาไม่เจอนะครับเนี่ยมัน มันกว้างมากแล้วนักเรียนนะถ้าเรียนเดินทางนะครับจากขอบด้านซ้ายมาด้านขวานักเรียนใช้เวลาเป็นพันล้านปีเรียนนักเรียนอยู่ไหวไหมอ่ะ สมมติเดินทางด้วยเครื่องบินมาเนี่ยนะครับใช้เวลาพันล้านปีอ่ะนักเรียนอยู่ถึงไหม อายุขัยเรียนอยู่ถึงไหมครับ จะเดินทางจากด้านซ้ายสุดมาเรื่อยๆตุ๊ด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 มาถึงขวาสุดเนี่ยนะครับใช้เวลา 1,000 ล้านปีอ่ะนักเรียนรอไหวไหมนักเรียนอายุใครอยู่ถึงบ้างครับ 1,000 ล้านปี ใครอยู่ถึงบ้างยกมือขึ้นอยู่ถึงไหมครับ ไม่ถึงนะ ดูนะครับเดี๋ยวอันนี้ส่งก่อนนะครับ ตรงไหนละนะครับนี่นะครับ เนี่ยเราอยู่ในนี้นักเรียนอยู่ระบบสุริยะจักรวาลนะครับนี่เราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะนักอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะบอกนะครับ นักเรียนอยู่ตรงไหนของ โลกเรานะครับเราสุริยะจักรวาลหรือดวงอาทิตย์นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจับนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะครับนี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูจะให้ดูนะ นี่เดี๋ยวดูนะ ดูนะนักเรียน รู้ไหมว่านักเรียนอยู่ตรงไหนของกาแล็กซี่นะครับนักเรียนอยู่ตรงไหนนักเรียนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูนะนี่ นักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนักเรียนอยู่ขอบๆนะ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม มันก๊อปปี้รูปไม่ได้นะนักเรียนเห็นไหมครับเห็นไหม เดี๋ยวครูต้อง นักเรียนดูในจอเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวครูต้องก๊อปใช่ไหม ไม่กลางไม่กลางมันอยู่ขอบล่างๆนี่นะนี่นะครับนี่อยู่ขอบล่างๆนะครับแล้วถึงบอกว่าอะไรถ้าเรียนไปอยู่ตรงกลางนะครับถ้านักเรียนไปอยู่ตรงกลางเนี่ยนักเรียนจะเห็นดาวเยอะกว่านี้นะบังเอิญว่าทุกวันนี้เรียนมองเห็นมองไปบนท้องฟ้านะครับนักเรียนอยู่ขอบๆนะซึ่งดาวมันไม่ได้หนาแน่นมากนะตรงนี้ดาวก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ถือไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะนักเรียนยังเห็นดาวเยอะถือว่าวันนี้ถือว่าเยอะใช่ไหมแต่ยังไม่เยอะมากนะที่ไปอยู่ตรงกลางนะถ้าระบบ สุริยะจักรวาลแล้วนะครับทั้งโลกดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมแล้วดาวเคราะห์8ดวงหรือกลุ่มดาวของเราทั้งหมดนะ ไปอยู่ตรงกลางนี่นะครับนะเราจะเห็นดาวแบบเต็มระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยนะครับนะแต่เหมือนว่าเราอยู่ขอบนี่นะครับนะอยู่ขอบนะเราก็เลยไม่อะไรไม่อาจจะเห็นดาวไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเรียนไปอยู่ตรงกลางนี่นะครับโอ้ยดาวจะล้อมรอบนักเรียนเลยนะเวลากลางคืนมาตื่นโอ้ยอาจจะสว่างก็ได้ถ้านักเรียนว่ามันอาจจะมีดาวเยอะแยะมากจนอะไรแสงสว่างนะครับมันอาจจะมองเห็นเลยก็ได้สว่างสว่างวันนี้นะครับจะสว่างกว่าทุกวันนี้ที่เราเป็นกลางคืนนะครับนะครับเนี่ยทางช้างเผือกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งหมดนี้ทางช้างเผือกนะแต่อะไร1จุดนะครับจำไว้ก่อน1จุดคือ1กาแล็กซี่นะครับนักเรียน1กาแล็กซี่นะ จำได้นะ1กาแล็กซี่นะ แค่กาแล็กซี่เดียวนะนักเรียนเนี่ยถ้ากาแล็กซี่เดียวนะครับนะ เราก็เดินทางเป็นพันล้านปีแล้วนะครับนักเรียนนะ นะแต่เกิดเรียนไปอยู่กาแล็กซี่อื่นนะไปอยู่กาแล็กซี่อื่นนะข้ามกาแล็กซี่กันนะครับโอ้มันใช้เวลานานมากนะ กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้โลกเราที่สุดกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กาแล็กซี่ของเรามากที่สุดนะคือแอนโดรเมดา ใครเคยได้ยินคำนี้บ้างครับแอนโดรเมดาเนี่ยแอนโดรเมดาใครเคยได้ยินจากที่ไหนบ้าง แอนโดรเมดาหรือแอนโดรเมดานั่นใครเคยได้ยินจากที่ไหนบ้างครับตอบด้วยตอบด้วย ใครเคยได้ยินบ้างครับจากการ์ตูนมีไหมจากการ์ตูนหรือจากหนังมีไหมครับแอนโดรเมดา ใครเคยได้ยินบ้างเอ่ย มาครับใครเคยได้ยินบ้างครับแอนโดรเมดาแอนโดรเมดาหรือแอนโดรเมดาเนี่ยใครเคยได้ยินบ้างครับ เคยไหมเอ่ยนักเรียนเคยไหม ใครเคยได้ยินบ้างครับไม่มีเลยเหรอ โอ้ นะครับปวดนะแย่จังเลยนักเรียนไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนกันแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยววางให้อ่ะเดี๋ยวมาอย่างกันแบบนี้แล้วกันนะครับนี่ ระบบ นะครับจริงในการ์ตูนจะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะครับนะว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแอนโดรเมดากันนะเพราะว่าอะไรเป็นอะไรเป็นกาแล็กซี่ที่ใกล้เราที่สุดนะครับดูนะเดี๋ยวดูนะกาแล็กซี่ที่ใกล้เรานะกาแล็กซี่นะครับ กาแล็กซี่นะครับ กาแล็กซี่นะเนี่ยสมมติเนี่ยนะครับนี่ นะครับดู เดี๋ยวจะส่งให้ดูในไลน์เลยนะครับเนี่ยนะครับ กาแล็กซี่นะครับหลายๆกาแล็กซี่รวมกันก็เป็นเรียกว่าหนึ่งเอกภพก็ได้หรือหนึ่งจักรวาลนะแล้วนักเรียนคนไหนที่ดูการ์ตูนดราก้อนบอลใช่ไหมที่บอกว่าเมลทำลายไป3จักรวาลใช่ไหมจักรวาลจริงๆมีเยอะนักเรียนมีเป็นอุ้ย อาจจะเป็นล้านๆจักรวาลนะครับทำลายไปแค่3นะครับก็ถือว่านิดเดียวเองนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับดู นะครับ แต่ละกาแล็กซี่นะดูนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับนี่ รูปแรกคือกาแล็กซี่นะครับในนี้คือหลายๆกาแล็กซี่นะครับ เห็นได้กดดูในไลน์ครับกดดูในไลน์ครับ หลายๆกาแล็กซี่นะครับ หลายๆกาแล็กซี่เห็นไหมดูกดดูในไลน์ได้นะครับนี่หลายๆกาแล็กซี่เลยนะครับนี่ นะครับเนี่ย นะครับนี่หลายๆกาแล็กซี่หรือบางคนเรียกว่าดาราจักรนะครับดาราจักรนะครับ นะครับหลายๆกาแล็กซี่หรือเรียกว่าดาราจักรนะครับดูเลยนะครับนี่ นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ กาแล็กซี่นะครับนี่เห็นไหมกว้างนะมันกว้างนะครับ กว้างจริงกว้างนะเดี๋ยวถึงไหนแล้วปิดนะครับนี่แหละดูนะครับ อันนี้ภาพนี้จะสวยนะครับนักเรียนภาพนี้จะสวยแต่มันกดไม่เข้านะครับนี่เห็นไหม เรากาแล็กซี่นะครับโอ้ยติดนะครับ อยู่ไหนแล้วนะครับ เห็นนะนักเรียนดูในนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยนะครับ1กาแล็กซี่นะครับ1กาแล็กซี่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับหลายๆกาแล็กซี่นะครับมันอยู่ในจักรวาลเนี่ยครับนะ แต่ละกาแล็กซี่ห่างกันนะครับห่างกันนะเอาเฉพาะแค่ในกาแล็กซี่เดียวเท่านั้นของเรานะครับนะนักเรียนเดินทางจากซ้ายไปขวานะครับ กินเวลาเป็นพันล้านปีแล้วนะครับนักเรียนนะแล้วไม่ต้องคิดถึงว่าไป กาแล็กซี่อื่นเลยครับเอาแค่ในกาแล็กซี่เดียวกันนะครับกาแล็กซี่เดียวเดียวของเราเนี่ยครับก็ไปกันไม่ทั่วแล้วนะครับนักเรียนนะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเคยดูหนังนี่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม มันจะแบบบอกไปข้ามกาแล็กซี่ใช่ไหมอันนั้นคือจินตนาการนะครับนะเอาแค่กาแล็กซี่เดียวของเราทุกวันนี้ก็ถือว่ากว้างมากแล้วนะครับนะ ครูจะไม่ได้ดูนะครับ เอาฟังนะครับกาแล็กซี่หรือดาราจักรนะครับกาแล็กซี่หรือดาราจักรเป็นระบบที่กว้างมากนะครับประกอบด้วยดาวฤกษ์กระจุกตัวดาวฤกษ์กระจุกตัวเยอะแยะมีก๊าซฝุ่นก๊าซนะครับ เยอะแยะเลยนะครับฝุ่นก๊าซต่างๆเราเรียกว่าเนบิวลานะครับนะ อวกาศเป็นพื้นที่ที่กว้างมากนะครับนักเรียนนะประมาณว่าเอกภพนะครับนะครับ อ๋อเขาสมเอกภพคืออะไรเอกภพคือใหญ่ที่สุดเอาง่ายๆเอกภพคือเหมือนกับ เหมือนห้องเรียนเราทั้งหมดนะครับห้องเรียนเราทั้งหมดนะเป็นเอกภพแล้วสมมติ หนังสือหนึ่งเล่มนักเรียนนะครับเป็นหนึ่งกาแล็กซี่นะครับหนังสือเล่มที่หนึ่งเป็นกาแล็กซี่ที่หนึ่งหนังสือเล่มที่สองเป็นกาแล็กซี่ที่สองวางไว้ตามจุดต่างๆแล้ววางจุดต่างๆวางไว้1 2 3 4 5วางกระจายเต็มห้องเลยนะครับนะ นะครับ ห้องเรียนเราทั้งห้องเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอะไรเรียกว่าเป็นหนึ่งเป็นเอกภพแล้วกันเป็นเอกภพเอกะคือเอกะแปลว่าหนึ่งนะครับนะส่วนกาแล็กซี่เราจะเล็กกว่าใช่ไหมกาแล็กซี่เราก็เนี่ยอย่างเช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเราก็วางตรงนี้นะครับเป็นสมุดหนึ่งเล่มวางตรงนี้สมุดเล่มที่สองก็วางตรงนั้นสมุดเล่มที่สามก็วางตรงนู้นตรงนี้วางไปเรื่อยๆครับ10 20เล่มวางไป100เล่ม200เล่มครับวางเลยครับเนี่ยนั่นแหละครับหรือวางรอบโรงเรียนก็ได้นะครับวางรอบโรงเรียนเลยนะครับวางรอบโรงเรียนนะนี่แหละคือสมุดคือกาแล็กซี่ก็แล้วกันนะครับสมุดหนึ่งเล่มคือหนึ่งกาแล็กซี่นะวางไปเลยนะครับรอบโรงเรียน10 20เล่ม100ที่ก็ได้นะส่วนโรงเรียนเราพื้นที่โรงเรียนทั้งหมดก็คืออะไร เป็นเท่าเป็นเอกภพหนึ่งเอกภพหรือเรียกว่าหนึ่งจักรวาลก็ได้นะครับหนึ่งจักรวาลหรือดาราจักรนะครับนะ นักเรียนพอ น่าจะนะครับ เรียนเห็นไหมดูนะครับ มาดาวอังคารนะครับเรียนดูนะ นะครับสมมติเราส่งยานสำรวจไปใช่ไหมนะครับส่งไปเลยนะครับเล่นพอเห็นนะ เป็นไงทุกหลายประเทศก็ส่งไปนะส่งไปก็ไปทะเลาะกันไหมไปชนกันเองก็ล้มมั่งคว่ำมั่งเห็นไหมครับเยอะแยะเลยนะครับ แปลกนะเรียบร้อยนะครับอีก ส่งมาลูกบอลมาทับนะครับเห็นไหม ส่งไปสำรวจเต็มเลยครับเหมือนส่งขยะไปเลยส่งขยะไปเต็มดาวอังคารเลยเห็นไหมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว ครับเรียกเราซื้อได้เลยครับต่อเลยครับต่อเลย